ช่ป่ะ คุณชุนทำตัวหน้ามันหายแล้ว
อะไรอะขยำผ้าพ่อ
เออดู แม่กับพ่อมันเลยหนีเลยปะโจ เอ๊ะคุณชุนเริ่มรู้มาก ชุนเริ่มรู้มากแล้ว อ่ะ
อ้าวนึกอะไรขึ้นได้
อะไรอ่ะอะไร
เป็นไงมันหิวนมแบบ
อะไร
มันจะนอนแล้วมันอยากนอน
เออเขาลวดลายอย่างนี้แหละ ลวดลายเขาลวดลาย จับเองสิครับ นี่กัด กินไม่เกินแล้วก็ อ้วกไปอ้วกมาอ้วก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 ไหลเต็มปาก
อ้าว อะไร อยากจะคุย ไม่อยากนอนอะไรเอากัน
น่าเบื่อหน่าย
โอ้ยอย่าไปบอกเขาหน้าเบื่อหน่ายเขาโกรธแล้วดูหน้า
น่าเบื่อหน่ายมากนะคุณชุนคุณทำอย่างนี้ ทำให้ ตรงพิเลียด เอ เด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 ดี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  ดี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  ดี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  ดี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  หากรักไม่ไม่อยากปลอบใจคนดีกี่เดือนกี่ปีสวยสวีเหมือนสาย อะไร โอ้โห โอ้โหนับมืออีกแล้วนับตังค์อีกแล้ว นะนับตังค์อีกแล้วนะ นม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  ไก่มาไก่มา หนูเป็นคนเก่งนะครับว้า ปากเฉย เดี๋ยวนี้มีอาการ ให้รู้สักบ้าง ให้รู้สักบ้าง ไม่พอใจก็มีอาการนะ
ออกแนวอยากเล่นกับตานี่ว่ะ
เอ้ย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 มีอาการ อะไร โอเคโอเคโอเค โอ้ พูดมากพูด ยังไงยังไง ยังไง
เบะน้ำตาก็ไม่มี
ปาก แน่ใจนะ แน่ใจนะเนี่ย แน่ใจนะ แน่ใจนะเนี่ยแน่ใจนะ
ต้องการอะไรล่ะ
น้ำตาไม่มีตักแม่ โอเคโอเค โอ้ใครว่าวะใครว่าหลานวะใครว่าหลานจุนตาวะ ใครว่าหลานจุนตาวะ ใครว่าหลานจุนตา ใครว่าหลานจุนตาวะเนี่ย เอ๊ะ เอ๊ะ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 